สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าเนาะจ้ะ บ่เห็นกันหลายมื้อแล้ว บ่ค่อยได้ออกมาฟาร์มเนาะจ้ะช่วงนี้ จ้า พามาเก็บไข่วิมลฟาร์มเป็ดไข่เหมือนเดิมจ้า เนาะจ้ะ ออนซอนเนาะค่ะ ที่ย้ายไปเบิดเนาะค่ะ เพราะว่ารังไข่เพิ่นบ่ทันได้พอปานใด พู้นน่ะจ้ะ พามาเบิ่งไข่คือเก่า ไผสนใจไข่เป็ดราคาปลีกส่งก็ทักโทรเข้ามาได้เด้อจ้า ศูนย์เก้าเก้า สี่เก้าแปด ห้าหนึ่งแปดสาม นี่จ้า มึงดูจ้ะ หลายคือเก่าหลายซุมื้อเนาะจ้ะ ค่ะ เบิ่งดู ขาวจันทาน อันนี้ก็คือรังไข่คอกไข่ของเพิ่นเนาะจ้ะ สิประมาณนี้ล่ะคอกไข่ ก็รู้สึกว่าไข่ ไข่ก็หลายแรงอยู่เนาะจ้ะ อืม กกไข่บ่ทันได้ออกอยู่ก็มีเนาะจ้ะ อืม มันจะบ่ไปกวนแล้วเนาะจ้ะ ก็สิให้เพิ่นอยู่ส่ำนั้น นี่จ้า จ้า ไข่ก็หลายคือเก่าเนาะจ้ะ จ้ะ คนเลี้ยงเป็ดตื่นมาก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะ อืม ตื่นมาก็มาฮอดก็มาเปลี่ยนน้ำให้เป็ด ต่อไปก็จะอาหารให้เป็ด แล้วก็เก็บไข่เนาะจ้ะ เอาอาหารให้ก่อนเพื่อหยัง เพื่อว่าเราเก็บไข่ตรงที่ว่าเพิ่นสิกินอาหารนี่ออกก่อน เดี๋ยวเพิ่นจะเหยียดแตก บัดนี้พอเก็บไข่ออกแล้วก็สิให้อาหารเลยเนาะจ้ะ เพิ่นก็ไข่ยายไว้ซุหม้องอยู่ ทางนี้ก็ไข่ยายไว้จ้ะ ก็รู้สึกว่าไข่อยู่ทางนอกก็หลายอยู่เนาะจ้ะ มื้อนี้ก็ได้ พู้นน่ะ ไข่ข้างนอกหลายมากเลย สำหรับมื้อนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนเนาะจ้า เก็บไข่ก่อน สวัสดีจ้า